จะกินแล้วก็ต่อไปก็แพ้
มึงติดคออ่ะมึง
โอ้โห
น่า กูว่าเดี๋ยวกูมาเป็นคลิปอีก
โอ้ถ้าจะมองตาอย่างนี้นะ
มาหอมหน่อยโอ้ไม่ต้องน้อยใจนะ บันเดียวเริ่มติดไว้ยังเรา
ทำไมอ่ะ
เอากระเป๋ามาดิ
อิมดูหนังแป๊บนึงได้ปะ
อะไรนะ ออกเลย เป๊ะว่ะ
กูบอกว่าเดี๋ยวดูหนังแป๊บนึงมึงเอาหูแป๊บนึงไปไหม
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย พอแล้วเตยขอดูหน่อยนะ
โอ้โหใครวะแม่งสวยชิบเป่งเลย
แอบแอบ
โอ้โห
เนี่ยอุยา พวกมันนั่นแน่แต่เราแกมีกันนี่
แอปแม่งโคตรหุยกูขอทำผมแบบนี้ได้ไหมแล้วก็ใส่ชุดแบบแอป
มี
เนี่ย
ว้ายอ่ะ
ตันจีตันจีพี่
คืองานใบเนี่ยปีนี้นะคะคือคอนเซปต์ของตัวดิฉันเองเนี่ย
เออก็ไม่ได้อะไรมากแบบเออ
คือ เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยกะว่าจะไปซื้อรองเท้าแต่ว่าโดนแย่งซีนเขาเอาไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วอุตส่าห์เขาลดให้ตั้ง40 บาทตอนแรกมัน490ตอนแรกมัน490เขาลดให้เหลือ450ก็คิดอยู่ตั้งนานเมื่อคืนก็เลยโทรหาแม่แม่ก็เลยบอกว่างั้นโทรไปหาพี่สาวดิให้พี่สาวโอนเงินให้ก็โทรหาพี่สาวพี่สาวบอกว่าจะซื้อวันไหนจะซื้อวันไหนเขาบอกว่าจะซื้อพรุ่งนี้ พอบอกว่าจะซื้อพรุ่งนี้แต่จะโอนมาวัน26แล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหน ก็เลยบอกว่าเอองั้นจะเอาตังค์กลับบ้านเนี่ยซื้อก่อนพอไปซื้อปุ๊บวันนี้โดนแย่งซีนเขาเอาไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นน้องเอาเบอร์มาให้เบอร์ไป 0906409666 แล้วคราวนี้เขาพอให้ปุ๊บเขาบอกว่ามีไลน์ไหมบอกว่าอ๋อมีไลน์แต่ว่าหนูไม่ได้เล่น
ถึงในใจรู้ว่าพี่เขาต้องบอกมึง มีไปทำเหี้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคราวนี้พอกลับจากปีใหม่เนี่ย คือจะไปดูชุดคือใจจริงนะคะเป็นคนที่อยากใส่ชุดสีแดงคือเวลาถ่าย take มาเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย take photo เนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย เห็นชุดไงไม่เห็นหนูนะเห็นชุด
เด่น
มึงจะพูดเพื่ออะไรมึงอ่ะ
เห็นชุด คืออยากให้ชุดเด่นมั่งเด่นกว่าตัวก็ยังดีไง ดีก็ไม่เด่นเลย แล้วก็คือแบบว่า
มึงดูเนี่ย
แบบหน้าเนี่ยจะต้องเป๊ะ เป๊ะในระยะ1,000 เมตร1,000 เมตร
อุ้ย 1 กิโลพอดีเลย
1,000 เมตรค่ะ
เออถ้าถ่ายขนาดนี้เอาในตาเลยไหม
ไอริสเลย
อ่ะพอได้แล้วกูอยากดูแล้ววิดีโอมีอะไรบ้างเนี่ย
ไอริสเดติน่า